ม้าเทียม 18 ท่า กระบวนท่าที่ 7 ม้าเทียมคงกระพัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พบกับม้าเทียม 18 ท่า กระบวนท่าที่ 7 ม้าเทียมคงกระพัน การเดินม้าเทียมรูปนี้นะครับ เน้นเรื่องความเหนียวแน่น เน้นเรื่องการสอกกลับเป็นหลักในกระบวนท่าชุดนี้นะครับในกระบวนท่าที่ 7 ซึ่งเราขอบอกเลยว่าเป็นการเดินม้าเทียมแบบเม็ดโยงซ้าย หลายๆท่านอาจจะชื่นชอบนะครับ เวลาเดินม้าเทียมเม็ดโยงซ้าย อันนี้ก็เป็นรูปแบบนะครับที่เป็นรูปแบบที่ 1 ในการเดินว่าทำไมก็ถึงชื่อว่าม้าเทียมคงกระพัน เป็นรูปที่เวลาตกอยู่ในเวลาคับขัน ก็แก้ไขได้และเป็นรองก็ยังแก้ไขได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับรูปนี้เป็นยังไงนะครับ เปิดมาครับ สีขาวก็เปิดหน้าเบี้ยนะครับ สีดำเนี่ยทำท่าจะเป็นม้าโยงขวาครับ สีขาวใช้เม็ดมากันเอาไว้ที่ตำแหน่งของคอควาย3นะครับกันสูง สีดำเนี่ยขู่เดินม้าที่จะแทงสูงใส่เม็ดนะครับ จังหวะนี้สีขาวแก้ด้วยการเดินม้ามาตำแหน่งที่จอจัน2กันการแทงเบี้ยสูงของสีดำที่ตำแหน่งของ งองู4สีดำจึงฉวยโอกาสเดินม้าขโมยมานะครับ ที่จอจัน5หวังจะขู่กินเบี้ยที่ตำแหน่งของงองู3และตำแหน่งที่ชอชิง3มาดูวิธีการเดินแก้ของม้าเทียมอมตะเอาขอไปครับม้าเทียมคงกระพันนะครับ สีขาวแก้ด้วยการกินตัดนะครับ สีดำก็กินรักษาหน้าเบี้ย สีขาวเดินเบี้ยไล่มาครับตำแหน่งที่งองูสี่ อีเหนาแทงกลิบ แต้มนี้นะครับเห็นเบี้ยฟรีเนาะ หลายท่านเนี่ยที่อาจจะเคยเจอรูปแบบนี้วิธีแก้เราก็เปิดเผยให้ดูตรงนี้นะครับ สีดำกินครับ เบี้ยฟรี สีขาวเดินเบี้ยตำแหน่งที่ยอหญิงสี่ หมอนยันหลัก สีดำเดินเบี้ยขึ้นมาครับถ้าเกิดว่าสีขาวใช้เบี้ยกินตัดเนี่ย เขาก็จะนำม้ากินและกลับไปนะครับจะไม่ได้ประโยชน์คืนอะไรเลย สีขาวแก้ด้วยการเดินโคนขึ้นมาไล่ม้าครับ สังเกตว่าม้าสีดำไม่มีตากลับเลย จึงเดินเบี้ยขึ้นมาผูกม้าที่ชอชิง3ขอไปครับม้าที่ชอชิง3ตำแหน่งที่ชอช้าง4สีขาวเดินม้าขึ้นมาครับขู่กินเบี้ยคว่ำนะครับ แต้มนี้ถ้าสีดำตกใจเนี่ยอาจจะพาลวนได้เลยนะ สีดำใช้ม้าผูกเอาไว้ครับ สีขาวเดินเชิงเรือมาที่ชอชิง1รูปนี้จะล้อเสมอเลยก็ได้นะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะเอาเสมอฝั่งตรงข้ามทันทีนะครับ เขาก็จะล้ออยู่แบบนี้นะครับ แต่นี่เรามีอีกทางเลือกหนึ่งครับ คือเดินขุนขึ้นไปประกบนะครับที่ตำแหน่งของ จอจัน2ซึ่งม้าสีดำไม่มีทางแก้แล้วนะครับ สีดำก็เดินเติมตัวขึ้นมาปกติ สีขาวกิน สีดำกินนะครับต่างฝ่ายต่างกินนะครับในจังหวะนี้ เดี๋ยวไปดูนะครับขุนเนี่ยสีขาวยืนโดดเด่นมากเลยนะ สีดำขึ้นโคนครับประกอบตัวกันแล้วครับตอนนี้ ต่างฝ่ายต่างเดินหมากนะครับ สีดำเนี่ยจะเป็นรูปแบบทรงม้ายงขวาเลยนะ ตั้งทรงม้าเทียมนะครับสีขาวม้าเทียมคงกระพันเดี๋ยวมาดูนะครับจังหวะนี้กลับมาเป็นม้าเทียมแล้ว สีดำเดินเรือขู่พิชิตว่าจะเดินม้าขึ้นมาหรือโคนมารุกนะครับ สีขาวเนี่ยเห็นอยู่แล้วแต่ว่าเดินเบี้ยขึ้นไปไม่ดีนะครับจะถูกทำลายหน้าเบี้ยนะครับแล้วโคนจะไหลบ่าเข้ามาเลย นะครับผม สีขาวเดินเรือที่งองูหนึ่งดูนะครับความคงกระพันนะครับ ขุนเนี่ย เปรียบเทียบวิชาก็คือ กายาเหล็กนะครับหรือขุนเหล็ก หรือถ้าเกิดเป็นภาษาของเขกข่าวเราก็คือหมื่นวิชาไม่อาจกล้ำกลายขุนตัวนี้ได้ครับ สีขาวเดินเบี้ยชนเลยพยายามปะทะโดยตรงเลยนะครับ ไม่ต้องรักษาเชิงเบี้ยมาก พอเห็นท่าไม่ดีแล้วต้องรีบยันฝั่งตรงข้ามเอาไว้ อย่างน้อยเมื่อกินตัดแลกกันแล้วเพื่อทอนอำนาจลงหรือนำตัวของเราขึ้นไปตอบโต้เขาบ้าง อย่ามัวแต่รักษาเชิงเบี้ยเพื่อรั้งพระนครนะครับ สีดำรุกก่อนครับยึดพื้นที่ สีขาวเดินขุนหลบแบบตำแหน่งที่ชอชิงสองนาคมุดบาดาล สีดำกิน สีขาวกิน สีดำเดินโคนขึ้นมาที่สีดำไม่กินต่อเพราะว่าจะไม่ฉุดตัวนะครับสีดำจะขึ้นโคนมาผูกเอาไว้ นะครับผมเดิน AI ทั้งสองฝ่ายนะครับ สีขาวออกเรือครับอันนี้ตอบโต้กันอย่างพลวันเลย สีขาวกินครับเพื่อดึงขานะครับถ้าเกิดสีดำเนี่ยเดินมาขึ้นมาสีขาวจะต้องอึดอัดแน่จึงชิงกินทิ้งก่อนนะครับหรือถ้าเกิดสีดำกินเข้ามาเนี่ย ขาวก็ยังมีโคนรั้งทับเอาไว้ป้องกันม้ายืนในตำแหน่งที่ชอชิงห้า สีขาวกินครับเพื่อหลีโคนออกมาครับ และเข้าปะทะเลยครับเนี่ยครับ ม้าเทียมคงกระพันคือ จะไม่มีตัวหมากใดเข้าโจมตีขุนขาวได้โดยง่ายนะครับ กินกินครับ สวนก็บ้างแล้วนะครับด้วยการขู่กินเม็ดสีดำตอบโต้กลับเลยครับขู่กินเหมือนกันครับ ทั้งสองฝ่าย สีขาวเดินเรือครับถือว่าเดินก่อนนะครับผูกแล้วหมดเลยนะครับแล้วขู่กินเม็ดคืน สีดำใช้เรือผูกย่อมเสียเบี้ยคว่ำนะครับ กินนะครับผม เจออย่างนี้อย่าไปถอยนะครับสีดำเนี่ย หรือสีขาวด้วยแต่ตอนนี้สีดำสวนแล้วครับ เม็ดขึ้นมาตำแหน่งที่จอจาน5ครับ ปักษาแหวกรังนะครับขู่กินเรือฟรี สีขาวแก้ด้วยการตีรุกครับ แต้มนี้ที่ลงตำแหน่งนี้เพราะว่าถ้าเกิดมีการกินแล้วการกินเบี้ยเนี่ย จะไม่ถูกกระทบรุกฆาตถ้าเกิดสีดำหนีขุนไปตำแหน่งที่ จอจาน8นะครับถ้าเกิดกินเม็ดแล้วจะถูกรุกฆาตนะครับ จึงหนีขุนมาตำแหน่งที่ชอชิงหนึ่ง และสีขาวก็เดินมาครับขู่จะรุกฆาตอีกครั้งหนึ่ง ขุนดำจึงต้องเดินหลบมาครับเพราะม้าเสียตำแหน่งตรงนี้ไปแล้วนะครับที่ ตำแหน่งของจอจัน4เพื่อเหวี่ยงมาแล้วตาลุกฆ่าตำแหน่งที่ชอชิง6หายไป สีดำก็ต้องหลบขุนอีกครั้งหนึ่งครับ สีขาวเดินเรือผูกเบี้ยคว่ำมาไว้ดูการแก้เกมนะครับ สีดำกินเม็ดฟรี สีขาวเดินม้ามาคล่อมเรือละเม็ดครับองคตควงพระขัน แต้มนี้เหมือนจะพลาดนะครับสีขาวแต่ว่า สีดำรุกครับ สีขาวกิน สีดำใช้ม้ากินเรือ สีขาวกินสวนด้วยถ้าแต้มนี้นะครับ สีดำเนี่ยกินม้าเนี่ยก็กินไม่ได้นะเพราะจะถูกรุกกินเรือกลับ แต้มนี้สีดำเดินม้ากลับผูกกินเบี้ยครับ สีขาวก็เดินม้ากลับเช่นกันครับ สีดำต้องต่อเรือทิ้งครับเพราะว่ายืนอึดอัดเหมือนกันถ้าม้าอีกตัวหนึ่งขึ้นมาได้เนี่ย ก็จะต่อม้าแล้วก็ปลดขึ้นมาทำให้สีดำเป็นรอง จึงชิงปลดอาวุธทิ้ง สีขาวกินครับเสมอคือเสมอ ดำกิน เกมออกลูกนี้นะครับค่อนข้างจะออกไปทางที่เสมอกันแล้วครับ ขู่กินเบี้ยบ้างครับ ตอนนี้มันเสมอกันแล้วนะครับท่านผู้ชมตัวหมากไม่พอทำกันแล้วครับ สีดำลอยเบี้ยขึ้นมาเพื่อจะให้สีขาวนั้นหน้าเบี้ยเป็นเบี้ยผูก AI กินนะครับเพราะว่ามองว่าเสมอแล้วนะครับ ลุกครับ ขู่กินเบี้ยอีกนะครับ สีดำในเบี้ยผูกนะครับ ถึงต่อตัวตัวหนึ่งได้ก็จะเสมอกันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดินคร่าวๆตอนจบให้ชมแล้วกันนะครับว่า สีดำเวลาจะโจมตีเข้ามาก็มีจุดสำคัญคือโคนที่ชอช้างสี่นั่นเองถ้าเกิดนำม้ากินไปแล้วเนี่ยก็จะเสมอกันไม่ยากเลยครับ ดูการบุกของสีดำนะครับ สวนกลับบ้างครับ รุกครับ นี่ครับถ้าเกิดสีดำกินเลยเนี่ย ขาวก็จะนำขุนขึ้นมากินเบี้ยสร้างความอึดอัดนะครับเป็นฝ่ายสีดำถูกกระทำจึงเดินมาผูกกันขุนไว้ครับ หนุมานอมพลับพลานะครับ ก็ไล่ไปเรื่อยๆครับตอนนี้ นี่ขู่กินครับ สีขาวไม่ตกใจอยู่แล้วนะครับเพราะยังไง กินโคนกับเบี้ยตัวหนึ่งได้ก็เสมออยู่แล้วนะครับ ก็จบประมาณนี้นะครับผม สุดท้ายต่างฝ่ายเนี่ยก็จะ รวบรวมให้ผลกลับเข้าฝั่งของตนเองนะครับ ต่างฝ่ายต่างมีเบี้ยผูกกันนะครับ ก็จะเสมอกันอย่างนี้เลยครับท่านผู้ชม เกมก็จะจบลงประมาณนี้นะครับ สำหรับม้าเทียม18ท่ากระบวนท่าที่7ม้าเทียมคงกระพัน ให้เสียงภาษาไทยโดยอินซีเขกเข่า-Radio